สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร 02-348-3333-5
ถังออกซิเจนระเบิดครับ บ้านหนองหมื่นเท้าบาดเจ็บทั้งหมด2รายนะครับ
เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2567 เวลา 9:28 น.หน่วยกู้ภัยสว่างเมธารับแจ้งถังบรรจุออกซิเจนระเบิดที่โรงงานผลิตอ๊อกซิเจนตำบลโนนสูง หลังรับแจ้งนายกองตรีบรรจงฉัตรไพฑูรย์ประธานมูลนิธิได้ส่งรถพยาบาลและเจ้าหน้าที่กู้ชีพ ไปที่เกิดเหตุทันที เบื้องต้นพบผู้บาดเจ็บ 2 รายมีอาการสาหัส 1 ราย หน่วยกู้ชีพเร่งนำส่งโรงพยาบาล ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการสอบสวน
ที่ คนเจ็บไปหมดแล้วเหรอ เจ็บกี่รายอ่ะ สาหัสหนึ่งเจ็บสอง โอ้ระเบิด โอ้ระเบิดแรงตัวนี้ หลังคาเปิดเลยนะครับ เขายังบ่ปิดบ่
เรียบร้อยแล้วเขาตัดไฟ
เขาตัดไฟแล้วเนาะ
พวกนี้ก็ยังไม่กล้าเข้าตอนแรก
โอ้เจ็บกี่รายทั้งหมด
สองแต่ว่าเนี่ยหนักสุดหน้าขานี่เละ
ขาเละเลยบ่
แล้วก็มือสองข้างนี่ฉีกออกเลย
บ่
คนนี้น่าอยู่ใกล้ถัง
โอ้ หลังคาเปิดเลยวะ
กลับได้อยู่ไม่ให้บอก เขาเข้าไปกลับที่ไหน
ระวังเศษแก้วนะครับ นะฮะสภาพ ข้างในเรายังไม่กล้าเข้าไปนะครับกลัว ระเบิดซ้ำสองนะฮะ เจ็บ2รายนะครับสาหัส1ถังกระเด็นออกมาข้างนอก ผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่ง เล็กน้อย คนสาหัสน่าจะอยู่ใกล้ถังที่สุดนะครับ กันพื้นที่แล้วครับข้างนอกไม่ให้คนนอกเข้าแต่ว่าข้างใน คนในก็ไม่กล้าเข้ามากตอนนี้ เพราะมีเศษแก้วนะครับระวังด้วย เพราะไม่รู้ว่าจะระเบิดอีกรอบไหมแต่ว่าเขาว่าตัดเรียบร้อยแล้ว ครับ อดเติมเลยนะ เต็มเปี่ยม แรงมาก เขาตัดแล้วมั้ <laughs> ฮะอะไรฟี่ๆข้างในอ่ะ
ว่าผู้น้องไฟออกไปนะ
ตอนนี้เคลื่อนย้ายไม่ได้
ถ่ายรูปด้วย
ไม่รู้ พอยังยิ้มเขาจะหอด ครับคุณแม็กนะ คนเจ็บตอนนี้ รถ คนเจ็บเอาใครเอาไปแล้วน้องไผ่เหรอน้องไผ่กับโรงพยาบาลค่ายนำส่ง กลับแล้วบ่ ไปโรงพยาบาลค่ายโอ้เอาของโอเคครับพี่สวัสดีครับครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ยังมีเสียงลมอยู่ข้างในนะครับดังอยู่ ยังไม่รู้ไม่กล้าเข้านะครับกลัวมีรอบสอง สวัสดีครับ คน
เจ็บนะ
บาดเจ็บ2รายครับ คนเจ็บ1ราย บ้านน้องไผ่บ้านไผ่เอาไปส่ง แผลฉีกขาดบริเวณศีรษะเสียทีอีก1รายโรงพยาบาลค่าย สาหัส2ราย เห็นไหมอีกรายหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนไม่รู้สงสัยเล็กน้อยใช่ น่าจะ3รายทั้งหมดอะ ก็ยังเสียวๆอยู่เพราะมีเสียงระวังเศษแก้วนะ ระวังเศษแก้ว นี่ถังกระเด็นออกมาข้างนอกเลย ไม่มีเสียงลมเหรอ สวัสดีครับ มันระเบิดดีๆนี่เอง อีกคนหนึ่งแขนขาดขาขาดเลยนะครับคนสงสัยคนที่จะเป็นคนที่อยู่ใกล้ที่สุด แมนครับถังกระเด็นออกมาข้างนอกครับ กำลังอัด โอ้ยลมเนาะ เศษถังอย่างเดียว เติมไหนอีกบัดนี้
เติมนี่แหละ
บ่ มันบ่ตัดบ่โอ้ มันไม่ตัดทีนี้มันอัดเข้าไปเรื่อยอัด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 
ถ้ามันไม่ตัดพวกท่อ
น้อย
ท่อน้อยน่าจะแตกครับ พวกนี้ไม่น่าแตก
นี่กับนักเนี่ยมันตัวนี้พุ่งออกมาเนาะ ซ้ำมัน
ขาดไปละ
ไปโดน
หัวมันออกไปด้านบนหน่อย ถ้าหัวยังบ่ขาดเนี่ยอันตรายเยอะเนี่ย เป็นไงครับคุณบอมครับเป็นไง ฝึกหนักไหมครับ
ใช่รุ่นสอง
โอ้ไม่เอา เห็นรุนแรงแล้วท้อ
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ใช่ไหม
ถังออกซิเจนระเบิดครับ บ้านหนองหมื่นเท้าบาดเจ็บทั้งหมด2รายนะครับ
มันหมอวันมันดีแขนขาด
เรามายืนตรงนี้มันก็
จะเสียวอยู่นะ
แดงหมดเลย อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งสีเหลือง
แต่คนที่อยู่ใกล้เนี่ย
แดงจีเลยแขนขาดขาขาด
ไม่โดน แม็ก แม็ก
ขั้นนั้นที่เพื่อนเอารถไปผมทำที่มาแขนขาดแขนขาดของขาด
ที่ไหนยังเนี่ย
คนเจ็บไปโรงพยาบาลหมดแล้วครับ
ระวังนะครับนะ
ระวังกระจก
รองเท้ารองเท้า
เอาแล้วเสียงเปิดออกซิเจนยังเปิดอยู่เหรอ
คุณชนิดา ตื่นได้แล้วครับจะได้รู้ข่าวทันบ้านทางเมืองเขาบ้างนะครับไม่ใช่นอน โรงงานออกซิเจนครับบ้านหนองหมื่นเท้าถนนอุดรขอนแก่นนะครับ ขาเข้า อุดร ระเบิด เจ็บ2 รายครับผม ขออภัยที่ไม่ได้แจ้งไว้บนโพสต์นะครับขับรถอยู่ เมธาเมืองเมธาเมืองกู้ชีพเรียก เมธาเมืองกู้ชีพเรียก มีใครอยู่หน้าเครื่องเปล่า ที่ไหนไม่มีใครอยู่หน้าเครื่องตอบให้หน่อย แทงใหญ่ปิดแล้วใช่ไหมปิดแล้ว เจ็บจากคนเจ็บ2 คนครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวออกพื้นที่ก่อนนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามานะครับ ขอ ปิด ไลฟ์สดก่อนนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาดู อีกทีครับขอบคุณครับ
อันตรายอันตราย
โอ้ ระเบิดแบบนี้ ใครว่าอะไรออกซิเจนอะไร
มีคนตายป่ะวะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าต้องมีอะพี่
อยู่ท่ออยู่
ระเบิดหมดเลย
นี่แล้วอัดท่ออยู่ นี่คนอัดท่ออยู่หัน